ในมุมหนึ่งของรถเมล์สายประจำ มีชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง ผู้คนที่ขึ้นรถต่างเห็นเขาอยู่ที่ที่เดิม บนเบาะเก่าๆตัวนั้น ริมหน้าต่างบ้านเดิมๆ ทุกวัน ชายชรามักพึมพำกับกระจกเงา พูดเบาๆ ราวกับกำลังบอกอะไรกับใครบางคน บางคนมองว่าเขาเพี้ยน บางคนก็เฉยชา แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังบอกอะไรกับตัวเอง แก้มใส เด็กสาววัยนักศึกษา บังเอิญได้นั่งข้างเขาในวันฝนตก เธอเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะกล้าถาม ลุงพูดอะไรกับกระจกทุกวันหรอคะ ชายชรายิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ลุงไม่ได้พูดกับกระจก ลุงกำลังเตือนตัวเองว่า ฉันยังมีค่า ฉันยังทำอะไรได้ ฉันยังมีวันพรุ่งนี้ แก้มใสเงียบ เพราะในใจของเธอก็กำลังพังทลาย เธอเคยรู้สึกสิ้นหวัง เหมือนลมหายใจของตัวเองไม่มีน้ำหนัก แต่คำพูดง่ายๆจากชายชรากลับฝังแน่นอยู่ในใจ คืนนั้น ในห้องนอนเล็กๆของนักศึกษาเหนื่อยล้า เธอมองตัวเองในกระจก ด้วยแววตาอ่อนล้าและเปียกปอนไปด้วยน้ำตา แต่คราวนี้เธอเริ่มพูดบางอย่าง ฉันยังมีค่า ฉันยังทำอะไรได้ และฉันยังมีวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่เพราะคำพูดของชายชรานั้นยิ่งใหญ่ แต่เพราะมันเป็นแค่คำธรรมดาที่เราไม่เคยพูดกับตัวเองเลย ในวันที่เราต้องการมันที่สุด แล้วคุณล่ะ เคยพูดอะไรดีๆ ให้ตัวเองฟังบ้างหรือยัง ถ้ายัง ลองบอกตัวเองคืนนี้นะคะว่า ฉันยังมีค่า ฉันยังทำอะไรได้ และฉันยังมีวันพรุ่งนี้